ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นลา แม้ว่าป่าดงหรือไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรองผุดพองดังร่มโพยาย พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง สมเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัย มี ชาวไทยแห่นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุรีขอ พลีชีพแทน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร้องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์ ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟาง เจ้าฟางชะล่าใจในไม่นานก็แตก มาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
ทานปลาดุกเนี่ย
ใช่ค่ะนี่ไม่ทานเลยปกตินี่คือสมัยก่อนถ้าตอนเด็กๆเนี่ยคือเคยทานปลาดุกนาเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคาว
อืม อืม
แล้วก็รสชาติมันก็อร่อยอ่ะแต่นี่พอต่อมาเนี่ยคือพอคนไทยมานิยมเลี้ยงเป็นปลาดุกเลี้ยงเนี่ยเราก็เราก็เลิกกินเลยเพราะว่ากลิ่นคาวมันแรง
อืม อืม
แล้วก็มันเป็น
อืม
เอ่ออาหารที่เขากินมันไม่ธรรมชาติอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะก็เลยหยุดกินไปเลยทีนี้วันนี้เผอิญจริงๆได้ได้มามาดูงานไม่ได้มาดูงานคือมาเยี่ยมอาจารย์อ่ะ มาหาอาจารย์กะว่ามาดูที่พงที่พักมาดูเออบ้านร้อยปีเป็นยังไงทีนี้เผอิญเจอท่านหัวหน้าประมงนครปฐมท่านเลยเอ่อแนะนำว่าเออท่านกำลังทำโครงการเอ่อเลี้ยงปลาดุก
อร่อยมาก ปลาดุกอินทรีย์
อินทรีย์ท่านก็เลยบอกอยากให้ลองทานก็เลยเออปกติเราไม่ทานอยู่แล้วอันนี้พอทางเอ่อทางบ้านร้อยปีทำให้โอชิมแล้วติดใจเพราะว่าหนึ่งกลิ่นคาวไม่มีเลย
อือฮึ อืม
สองมันไม่มีแบบ
มันเฟอะฟะอ่
มันอ่ะอ่ามันไม่มี
ไม่มีมัน
าอ่าอ่าอ่า
มันแบบเยิ้มอะไรเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยดูไม่มีมันเลย
คือแล้วรสชาติอ่ะใช่เลยอ่ะมันเหมือนปลาดุกนาเลยเผลอๆ
อืมอืม อืม
ธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาติอ่ะจริงๆแล้วจะอร่อยกว่าปลาดุกนาด้วยซ้ำ
อืม อืมอืมแล้วนี่เราตอนย่างเนี่ยนะแค่แบบเอาไส้ออกเอาอะไรเฉยๆไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย
ไม่ต้อง
ค่ะ
รสชาติก็เป็นอย่างนี้อร่อยมากอืม
ค่ะ อันนี้อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
หอมเชียว
ค่ะ
หอม
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดนี
กดไล ค์
่